Setting สิ Output อ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันติดแล้วเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เดี๋ยวนะ อะไรกันเนี่ย
อันนี้มัน
ติดแล้วเหรอ อ๋อติดแล้วแต่ไม่มีภาพฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อะไรกันเนี่ย
อันนี้มัน
ติดแล้วเหรอ อ๋อติดแล้วแต่ไม่มีภาพฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อะไรกันเนี่ย
อันนี้มัน
ติดแล้วเหรอ อ๋อติดแล้วแต่ไม่มีภาพเฮ้ยทำไมมันวนน่ะ
อะไรกันเนี่ย
มันจะต้องไม่เอาเสียงจากเดสก์ท็อปสิ
อ้อติดแล้วแต่ไม่มีภาพ
เฮ้ยทำไมมันวนน่ะ ไม่ได้วะ